เกาหลี ทัวร์นี้ไม่ตามสูตร ว้าว เหล่ามนุษย์ท่องเที่ยวคิดการใหญ่ planning ทำทัวร์เกาหลีแบบไม่ตามสูตร อุตส่าห์ manage จนจะได้ไปกันอยู่แล้ว ก็ดันมาเจอกับลูกทัวร์สายเหวี่ยงออกตัวแรงแซงไปผิดวัน จะทำยังไงกันล่ะทีเนี้ย
ท็อปแพททำอะไรอยู่เนี่ย
อ้าว ก็กำลังทำตัวเซอร์อยู่ไงจงยอง
อันนี้คือไม่ใช่เซอร์
อันนี้ยังไม่เซอร์อีกเหรอจงยอง
ยัง
แล้วแบบไหนถึงจะเซอร์จริงอะ
แบบนั่นไง เรียกว่าเซอร์
เฮ้ย แบบเนี้ยน่ะเหรอ ความเซอร์ที่แท้จริง ไม่เห็นเหมือนความเซอร์แบบที่เราเข้าใจเลยอะ ทั้งชีวิตเรา เราเข้าใจผิดมาตลอดเลยใช่ไหม
เฮ้ย นั่นมัน Service
ขั้นตอนการทำทัวร์ Step 3 Service แบบไม่อิดออด บริการด้วยใจ ใส่ใจทุกรายละเอียด
ถึงแล้ว
จงยองนี่สวยมากเลยอ่ะ
진짜 높아 봤지?
진짜 높아 โหมันสุดยอดเลย
아
เฮ้ย ใช่เหรอ
ไม่ใช่สูงมากเลย
This place is so romantic 사랑해
사랑해? 나도 많이 사랑해. 아
Okie dokie oh is that true?
야, 왜 그래?
ยาจงยองถามว่าทำไมยังไม่เลิกเหวี่ยงอีก คือยังไม่หายเซ็งเหรอที่เมื่อวานมาผิดวัน 어떡해 어떡해
ทำไงดี
ทำไงดี คือเมื่อกี้น้องแพรวนะ ก็เดินเที่ยวกับเราอยู่ดีๆ แต่สักพักหนึ่งเขาก็งอนแล้วเขาก็หนีไปนู่น
Service Mission 1 ตามง้อลูกทัวร์ผู้มาผิดวัน
ก็ได้รับเรื่องมาจากเจไดแล้วก็ท็อปแท็บว่าอยู่ดีๆแพลวก็งอนเราก็สังเกตเห็นเนาะว่าเขาเนี่ยชอบกินขนมตลอดเวลาเลยน้องแพลว
เราก็เลยเอาขนมเข้าไปง้อดูซิว่าเป็นยังไงหายไหม
ชอบมากเลยน้องแพลวกิน
แบบได้ชิมแล้วก็ได้ยิ้มเลย
ก็สวัสดีนะคะทุกท่านตอนนี้นะคะ สถานที่ที่ทุกท่านได้ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ Common Ground นั่นเองค่ะ โดยสถานที่แห่งนี้นะคะ เราจะปล่อยให้ทุกท่านนะคะ เที่ยวตามอัธยาศัยได้เลย
ซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย โอ้โห
โอ้ได้มาเยอะเลยโหที่นี่โคตรดีอ่ะ
ของเยอะมาก
คือแบบเราช้อปปิ้งจนแบบตอนนี้ตังค์หมดเลยอ่ะ จงยอง เราเป็นเพื่อนร่วมสาบานกันแล้วใช่ไหม มีอะไรก็จะไม่ทิ้งกันใช่ไหม
Yeah.
มีอะไรจะดูแลกันใช่ไหม
ชัวร์อยู่แล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างถ้านายทำให้เราได้ นายทำให้เรา
ทำอยู่แล้วอ่ะ
ขอยืมตังค์หน่อย
야, 그래 말, 야야, 있잖아. 여기 미츠볼 딱 먹으면 이게
เดี๋ยว เมื่อกี้ยังพูดไทยป๋ออยู่เลย
장난 아이 가.
ขอยืมตังค์หน่อยทำไมต้องพูดภาษาเกาหลีใส่
야,야, 야, 야, 미츠볼 가서 밥 먹 자.
ไม่มี ตังค์ชอบ
친구야.
What's your name, bro?
Jedi, what's your name, bro?
I'm TT.
TT?
Yeah, nice to meet you, bro. เป็นเพื่อนกันแท้ๆตังค์แค่นี้ก็ไม่ให้ยืม แต่ยังมีน้องแพรวอีกคน ไปยืมตังค์แพรวดีกว่า
Excuse me, how much? How much? I said how much?
เดี๋ยวแพรวใจเย็นๆไปเหวี่ยงอะไรเขาเนี่ย
เขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
จะซื้ออะไรจะซื้ออะไร
นี่นะคะ
อ๋อ 안녕하세요. 시장감은 엄마네요. 아, 아줌마. 여보세요, 여보세요.
Service Mission 2 แปลภาษา เจรจาต่อรอง
ก็เมื่อกี้นะคะ น้องแพลวอยากได้ถุงมือมาก คนขายเขาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ก็เลยไปตามเจไดให้มาช่วย เจไดคะช่วยต่อราคาหน่อยได้ไหม
혹시 이거 얼마예요?
เรามีวิธีการแก้ปัญหาตรงที่ว่าสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นดาราชื่อดังจากเมืองไทยด้วยสองคนนี้เนี่ยเขาจะเอาสินค้าของพี่เนี่ยไปบอกต่อ
เชิญ ขับรถให้ไอ้ย่าพันคอย
ไม่เห็นน่ากินเลย
พี่แอนคะ
ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมไม่กินอะไรเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้อง พี่ก็โอเคอยู่ พี่รู้สึกแค่ว่าแบบบรรยากาศที่เนี่ยก็ดีดี แต่พี่รู้สึกเหงาเหงาทำไมก็ไม่รู้ เหมือนถ้าได้กินข้าวกับใครสักคนมันก็คงจะดีกว่านี้ค่ะ เหมือนถ้าได้กินข้าวกับใครสักคนมันก็คงจะดีกว่านี้ค่ะ
Service Mission 3 คลายเหงาให้ลูกทัวร์
เออ
เจไดอ่ะถึงยัง
ยังเพิ่งเริ่มกินเนี่ย
แล้วอยากกินอะไรอร่อยกว่านี้บ้าง
ไอ้ก็พอแล้วมีปูไก่หมูเนื้อครบหมดเลย
มีสาวสวยด้วยนะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
แล้วเราจะไปทำไม
เรามันเด็กไงอ่ะเพื่อนต้องไปวะ ไปดูนะไปดูนะ
เหมือนถ้าได้กินข้าวกับใครสักคนมันก็คงจะดีกว่านี้ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ปวดท้องครับ
แล้วเดินไหวไหมคะ
เดินไหวอยู่ฮะเดินไหว
Service Mission 4 ยื้อเวลาพาชมวิว
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อิมแทวอนค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ มีลูกทัวร์ท่านหนึ่งเกิดอาการปวดท้อง เราก็เลยโทรไปหา staff อยู่ช่วยดูแลลูกทัวร์ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาลูกทัวร์เนี่ยไปห้องน้ำก่อน เพื่อให้ลูกทัวร์อีกกลุ่มนั้นเนี่ยไม่เกิดการเสียเวลารอ ที่เราเลือกสถานที่แห่งนี้เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้านะคะ ได้มองเห็นมุมมองโดยกว้างของโซลทาวเวอร์ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราไปที่โซลทาวเวอร์นะคะ เราจะเห็นได้แค่มุมมองแคบๆเท่านั้น สถานที่วันนี้ถูกใจกันไหมคะ มันแปลกใหม่หรือเปล่าเอ่ย
หลังจากที่มนุษย์ท่องเที่ยว พาลูกทัวร์ไปพบกับความสุขมาตลอดทั้งวัน เมื่อกลับมาถึงที่พักก็เป็นเวลาสรุปงาน และวางแผนสำหรับวันต่อๆไป ซึ่งพวกเขาต่างก็เอาจริงเอาจังไม่ต่างจากมืออาชีพเลยทีเดียว หลังจากนั้นมนุษย์ท่องเที่ยวก็พาลูกทัวร์ตะลุยกรุงโซลในแบบฉบับไม่ตามสูตร ซึ่งแต่ละสถานที่ โอ้โห เรียกได้ว่าฟินกันเลยทีเดียว
และแล้วทัวร์ไม่ตามสูตรของเรานะคะ ก็ได้เดินทางมาสถานที่สุดท้ายแล้วค่ะ
สถานที่ที่ทุกท่านนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือดงแดมุนดีไซน์พลาซ่านั่นเองค่ะ เราเลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดี เนื่องจากว่าเราอยากให้ทุกท่านนะคะ มาถ่ายภาพร่วมกันเพื่อเก็บบรรยากาศ แล้วก็เก็บความประทับใจครั้งสุดท้าย ก่อนที่เราจะต้องจากกันไปนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขโชคดี อย่าลืม BU Travel ของเรา แล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกท่านนะคะ ในทริปครั้งต่อไปค่ะ
ก็จริงๆ พี่ก็ประทับใจนะคะ ในแบบว่าการวางแผนของน้องๆ น้อง planning กันมาดีมาก เพราะว่าพี่มาเกาหลีก็หลายครั้งแล้ว พี่ก็ยอมรับเลยว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่พี่ชอบมากที่สุด ประทับใจมากที่สุด ยกนิ้วเลย
การมาทัวร์เกาหลีรอบเนี้ยแปลกมากเลยค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยนึกว่าจะกินแต่กิมจิแล้วก็ไปพระราชวัง แต่ว่าเท่าที่มาเนี่ยรู้สึกว่าแปลกใหม่ทุกอย่างสนุกมากค่ะ
ผมทึ่งมากเลยนะครับ ขนาดคนเกาหลีอย่างผมไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ สุดยอดมากนะครับ 대박 이런데 와 오면 진짜 대단할 거 아이가
รู้สึกภูมิใจกับเด็กๆ กลุ่มนี้มากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผน เรื่องการแก้ปัญหาต่างๆ เขาก็ยังคงครองสติ แล้วก็สามารถควบคุมเวลาให้ทริปของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ จนกระทั่งลูกทัวร์มีความสุข happy ได้ครับ
สนุกค่ะ แล้วก็ประทับใจลูกค้าทุกคนมากๆ พอได้ลงมือทำจริงเนี่ยรู้สึกเลยแบบมันไม่ง่าย แต่แบบเราเห็นลูกค้ามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย
พอเห็น feedback จากลูกค้ากลับมาทางเราก็ภูมิใจนะงานที่เราทำไปมันไม่เสียเปล่ามันจากที่เราท้อเราเหนื่อยมันโอเคหมดเลย
โอ้รู้สึกดีมากเลยนะที่แบบได้มาทำงานทริปนี้ จบไปเนี่ยตรงเนี้ยผมทำทัวร์ได้แน่นอน พร้อมพอที่จะแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็น
ขอบคุณคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวของมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่มีคณะนี้ไม่มีมหาวิทยาลัยนี้ แล้วก็ไม่มีอาจารย์ในคณะนี้นะคะ ก็คงไม่ได้รับประสบการณ์ที่ดีแบบนี้นะคะ
เห็นไหมล่ะครับ ประสบการณ์ดีๆแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ เพราะออกมาทำกันจริง ๆ ได้เรียนรู้กับตัวจริง ถึงได้รู้จริง นี่แค่การท่องเที่ยวสาขาเดียวนะครับ ยังมีทั้งภาษา การโรงแรม การบิน ครบทุกมิติ
ที่คณะมนุษยศาสตร์ และการจัดการการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คลิกเลย คลิกเลย
คลิกเลยครับผม คลิก พระเจ้าบอกมาครับ คลิก